รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ๊ะอยู่ห้องไหมนะ ลินอยู่ไหมลิน ลิน ลิน
ว่าไงคะพี่แพรว
ลินพี่จะมาถามเรื่องแฟนเพจอะ
ไหนคะ
พี่อะสร้างแฟนเพจมาตั้งนานแล้วยังขายสินค้าไม่ได้สักอย่างเลย
เนี่ยค่ะพี่แพรวก่อนอื่นนะคะพี่แพรวจะต้องมีความตั้งใจค่ะอย่างที่สองนะคะพี่แพรวจะต้องแต่งภาพให้สวยงามสะดุดตาค่ะ
ขอคำแนะนำหน่อย อ๋อ เดี๋ยวพี่จะไปแต่งภาพให้สวยที่สุดเลย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
เอาฟรุ้งฟริ้ง
ข้อต่อไปนะคะ สินค้าที่เราจะอัพขึ้นนะคะ ต้องมีการตกแต่งรูปภาพให้สวยงามนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า แล้วค่อยอัพรูปนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ ต้องมีการคอมเมนต์แล้วก็โพสต์บ่อยๆ เพราะว่า จะได้ตรงความต้องการของลูกค้า แต่ถ้าทางร้านไม่ตอบคำถามลูกค้าเลย จะทำให้ลูกค้าเปลี่ยนใจได้ง่ายมากๆ
ต้องตั้งลิงก์หรือ URL ให้สั้นเพื่อจะจดจำง่าย และต้องใส่รายละเอียดรูปภาพให้ชัดเจน
นำเสนอ
สร้าง Facebook ให้น่าสนใจและน่าติดตาม แล้วก็อย่าลืมรีวิวสินค้า เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ
ลงรูปสินค้าไว้เป็นอัลบั้มเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกชมสินค้าได้ง่าย อ๋อ และที่สำคัญอย่าลืมสมัครไลน์นะคะ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้กับลูกค้าค่ะ
และที่สำคัญอย่าสแปมโพสต์หน้าเพจของคนอื่นๆ เข้าใจ
ท่องจำให้ขึ้นใจนะ โอเค